ว่าเนี่ย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
การร้องขอความเป็นธรรมนั้นไม่เป็นเหตุให้อัยการต้องชะลอการสั่งคดีหรือการยื่นฟ้องคดี
อ่า <coughs> ฮะ <coughs> อืม
เพราะได้คำนึงถึงข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอันสำคัญแก่คดี
อืม
ที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาแสดงว่ามันไอคำร้องขอความเป็นธรรมนี่มันอืม
อืม อ๋อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอันเขาเรียกว่าอย่างวะ
ไม่เป็นผลเลยเนาะ
เออ มัน
อ๋อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอ่าอ่าการพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยว่าว่าผิดหรือว่าความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหานะ
อ๋อ อืมไม่ได้
มันมันโมเมนต์นั้นว่าสิไปว่า
ปัญหาข้อพิสูจน์ไม่ได้บ่หรือยังไงเนี่ยมันหาข้อพิสูจน์ไม่ได้บ่หรือยังไง
เออ
อ๋อหรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เขาคำนึงเขาได้คำนึงถึงข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอืม
อัยการสูงสุด ใช่เขาเอาข้อที่จริงแล้วก็
อันสำคัญแก่
อ่าแล้วก็อะไรครับเจ้าหน้าที่ด้วยไงพี่น้อง
คดี อืม
เอฟ ซี เจ้าหน้าที่หนึ่งคือเจ้าหน้าที่ไง เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่
คำร้องอ่ะ มันไม่ได้เป็นตัวมาหักล้างว่า
อ่า ครับผม
อีหยวกนี่บริสุทธิ์เลยหรือว่าอะไรเลยแบบนี้นะแบบว่าความมันมันไม่ได้เป็นผลในเรื่องของอัน
อืมใช่ ครับผม อ๋อตายแล้ว
ความบริสุทธิ์หรือว่า อัน
โอ้ไม่มีความบริสุทธิ์ไม่มีความอันนั้นเลย
เป็นการเป็นเป็นการต่อสู้อันใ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 นคดีแบบว่า
อืม
หาความบริสุทธิ์ไปเลยอันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นคำร้องขอให้ขอความเห็นใจนะ
อ๋อขอความเห็นใจว่าหนูไม่ได้กระทำความผิดแบบนี้
อืม อืม
โอ้ตายแล้วฮะ
บอ กระทำความผิดอยู่แต่ว่าหนูน่ะบ่ได้เฮ็ดผิดผู้เดียวจังซี่แหมเออ
อ๋อ
อันอดีตฟาซี่หนูก็เฮ็ดน้ำอัน้
โอ บักไหลก็ไปแบกท่อด้วยอดีตสามีก็ไป
จังซั่นจังซี่กัน เอ อ
ร่วมด้วยว่างั้นเถอะ
มันซึ่งบ่เป็น
จะให้เขาหารครึ่งเขาไม่ได้หารครึ่งเด้อคดีใครก็คดีมันนะจ๊ะอีนักกฎหมายไงเข้าใจแล้วบ่ เขาคุกอาสมมติว่า มึงเขาสร้างมึงสิบปีบ่แมนเด้อสิหารครึ่งผู้ละสามปีมันบ่แมนเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะเราต้องหาตัวหารด้วยค่ะมันจะได้ลดโทษค่ะมันจะไม่ได้ติดคุกนานค่ะโอ้ยอีนักกฎหมายไงเอ้ยแต่แม่มึงปึกมึงหนาเนาะ การที่ไปขอความเป็นธรรมน่ะหมดเงินไปเท่าไหร่จ๊ะ
ขอความเป็นธรรมไม่ใช่ว่าขอ
หืม ฮะ
ในเรื่องที่แสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองมันเป็นมันเป็นเหมือนเอ่อมันไปขอ
อ๋อขอแบบว่าเออมีคนกระทำความผิดร่วมแบบนี้บอกอ๋อ
ก็เห็นว่างั้นนะ
ให้ให้อ่าท่านอัยการนี่อ่าตรวจสอบใหม่แบบนี้บอก
อืม
หรือยังไง
มันอยากให้อัยการสั่งให้อันพนักงานสอบสวน
อ๋ออ่าพนักงานสอบสวนในสอบใหม
สอบให่ม่อืม
อ๋อทำไมถึงผิดคนเดียวว่างั้นเถอะบอกหรือยังไง
อืมประมาณนั้นแหละ แล้วก็ในเรื่องของ
อ๋อ
สิทธิ์ของเจ้าของเดิมอะไรอย่างนี้มั้ง
อ๋อสิทธิ์เจ้าของเดิมด้วยเจ้าของเดิมก็มีสิทธิ์แค่ไปอะไร กำจัดวัชพืชโอ้ อ่าความคิดมึงแบบนั้นเนาะ
ดีนะมันไม่ตำดีกาเข้าไป
โอ้ตายแล้วทำไหนบอกว่านี่นะครับผมจะยื่นขอความเป็นธรรมนะผมจะยื่นฎีกาตรงนี้เข้าไปคือบอกเข้าไปละหามเอ้ยโอ้ ย นี่นะครับนะท่านหน่วยนะครับ สมองเดี้ยงแบบนี้อย่าเอามานะครับนะ
นี่นะ ไอดีกาไอดีกาที่
นะ
ดีกาที่เอามาพูดถึงแล้วก็เอาเอามาพูดให้ เอฟ ซีฟังนะกูว่า
ฮะ มา
มันเหมาะกับเหมาะกับเจ้าของไมโครนะดีกาตัวนั้น <laughs> ก็จะยกฟ้องนะเออกับเจ้าของไมโครอะไรเงี้ยอืม้
โอ ยตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี
อันนั้นใช้ได้กับเจ้าของไมโครนะ
เออใช้ได้กับเจ้าของไม่กลัวได้ตรงนั้น
อืมตัวนั้นน่ะ <laughs> ดีกานั้นน่ะ
<laughs> บ่
อืม
โอ้เพื่ออะไรเพื่อมาโกหก เอฟ ซี เพื่อหลอก เอฟ ซี จะให้อยากกินกับ เอฟ ซี ยาวๆว่างั้นเถอะ โอ้ปัญญาพวกมึงเนาะ เอา มันคิดว่า เอฟ ซี มันเป็นควายไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้เห็นไหมนี่เพราะความจริงมันเปิดเผยความจริงมากระจ่างแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ หมดเงินไปเท่าไหร่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเห็นผลไหมครับมันไม่ได้เห็นผลส้นตีนอะไรครับออกมาขี้โม้ขี้คุยครับทีนี้เป็นไงครับความจริงเปิดเผยแล้ว
ก็เหมือนอย่างที่ เหมือนอย่างที่
นะ
อ่าคนละป่าบอกว่ามันเป็นการประวิงเวลา
ครับผมเป็นการประวิงเวลาเหมือนอย่างคนเทือกป่าพูดไง
เพราะว่าในในเนื้อหาของการร้องขอความเป็นธรรมมันไม่ได้เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ของ
ใช่
ของตัวไอ้นี่
เขาเลยเอ่ออะไรนะอัยการสูงสุดก็เลยไม่รับไงครับนะ เออก็เลยให้ ดำเนินการต่อเลยให้มีการสั่งฟ้อง
และมันมีการร้องขอตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนแล้ว
ใช่ ร้องขอตั้งแต่พนักงานสอบสวนเลยเลยโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง <laughs> สรุปแล้วไม่ได้ผลอะไรครับขี้คุยขี้โม้ครับ เอฟ ซี เป็นควายหรือครับ หูตาสว่างได้แล้วครับ ยังจำไม่ได้เหรอครับสามเหลี่ยมทองคำมันเป็นยังไงครับพี่น้องสิ่งที่มันทำครับ ไหนบอกว่าครับชนะใสๆครับมีแนวทางในการต่อสู้ครับ หลอก เอฟ ซี เพื่อหลอกแดกเงิน เอฟ ซี ครับเป็นยังไงครับความจริงมันกระจ่างความจริงมันเปิดเผยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นปักปลาเข็งคางดำครับตอนนี้ครับ ยังมาอะไรครับให้กำลังใจ เอฟ ซี ยังอะไรครับยัง เหมือนว่าอะไรน่ะยังมาอะไรกับ เอฟ ซี อยู่นะฮะยังมาให้ เอฟ ซี เชื่ออยู่ว่ามันจะรอด ว่าทำอะไรอีส้นตีนนี้ไม่ได้โอ้ยมึงเลียหีมันเข้าไป นะเลียแลบๆเข้าไปนะหีมันนะ มันตาสว่างได้แล้วอย่างโง่ครับอย่างโง่ดักดานครับ อ่าในเมื่อรู้แล้วก็อะไรครับถอนตัว อย่าไปงมงาย นะเจ็บแล้วจำครับ อ่าเจ็บแล้วจือแล้วจำเจ็บแล้วทนมันคือควายใช่ไหมน่ะ เจ็บแล้วจือเนี่ยแหม่ โอ้ยบ่แม่นควายเด้อคนเด้อ อันว่าเขาปลูกหญ้ากินกับเอากับเอาเนาะเอาแต่ไปปึกมันหนาคักเนาะโอ้ยตายแล้ว ไม่อยากจะเชื่อครับพี่น้อง โอ้สมพ่อบักหลายเอิดบักหัวขี้เลื่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อีห้านะกระปึกป่ะนี่ โอ้สมพอมึงถึงโมโหเนาะเมื่อวานนี้พี่น้องกูเข้าใจแล้ว เออกูก็เข้าใจแล้วสมพออีหยวกเน่านี่โมโห เออ เอ้าเขาคือพากันโง่แท้มันหลอกแล้วหลอกอีกอ้าวก็ปึกเนาะ โอ้นัด
อ่านไม่หน่อย
นะ
อ่านไม่หน่อย
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออร้องขอความเป็นธรรมครั้งแรกเสียเงินค่าจ้างทำเอกสารหมดไปเท่าไหร่ครั้งที่สองหมดไปเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ทำเพราะไม่ได้ แต่หลอกเอาเงิน เอฟ ซี โอนโอนหน่อย อ่า
ทำอยู่แต่มันไม่เป็นผลไง
โอ้ไม่เป็นผล ง่ายๆคือจะร้องขออัยการให้ อ๋อนะครับพูนให้กับผัวเก่ามาร่วมเป็นจำเลยแต่อัยการไม่เล่นด้วยเลยชิงรับสารภาพเพื่อตัดพยานสองปากนี้ออกไปด้วย อ่าจะได้ไม่อะไรสาวไส้ในศาล และเป็นผลให้ศาลลดโทษ ในส่วนอาญาโอ้ยครับพี่น้อง
อืม
เอฟซี
ถ้าสมมุติต่อสู้ใช่ไหม
ต่อสู้ในบันเทิงด้วยครับเบิกความเท็จแน่นอนเจ็ดปี
เขา ไม่ ถ้าต่อสู้อ่ะ
นะ
อ่าทางฝ่ายโจทก์อาจจะต้องเบิกสองคนนี้เป็นพยาน
เบิกแน่นอนครับพี่น้อง
อยู่แล้ว มันจะดิ้นไม่หลุดทีเนี้ย
ดิ้นไม่หลุดเลยครับ
เขาเขาไอ้นี่แล้วเขาวัดเอ่อความ ได้ความเสียแล้ว
ความได้ความเสียแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เห็นไหมครับ
เหลี่ยมมันหลาย
เห็นไหมครับผมบอกแล้วครับบักทนวยควยเสียกนี่เห็นไหมครับเห็นฤทธิ์เห็นเดชมันหรือยังทีนี้ มันไม่ได้ธรรมดาเหลี่ยมเยอะ
แล้วแล้วถ้าสมมุติว่า <coughs> มีการร้องขอความเป็นธรรมอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ปฏิเสธชั้นพนักงานสอบสวนมาเนี่ย อืม อ่า
อ๋อ
หวังผลการหวังผลให้ศาลลดโทษในส่วนอาญานี่จะเกิดขึ้นไหมหรือยังไง
อืม
พี่ชลวัน
มันไม่ได้ลดส้นตีน